อ้าวปล่อยมาทีละตัวซีเตอร์ มาแล้วโอ้โหวิ่งตามลูก แจ่มจริงๆนี่พีเตอร์ทำอะไรพีเตอร์ไปแล้วหนึ่งตัวตัวที่สองผ่านไป นี่ตัวที่สองมาแล้วเจ้าช้างโอ้โหวิ่งโคตรไวเลยสับขาปุ๊บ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 อืม มาตัวที่สาม ตัวที่สามเร็วเร็ว โอ้มาแล้วโอ้โอ้โอ้ช้าง ช้างใหญ่พี่ช้างพี่ช้าง พี่ช้างตัวใหญ่มากเลยดูสิ ตัวโคตรใหญ่เลย โอ้โอ้ โอ้
เดซัก
โอ้
ไหน
โบนัสมาเลยช้างมาอีกแล้วตัวหนึ่ง โอ้ย
ไปดูเลยเขา
ดูตาแดงอยู่เลย
เอากินน้ำด้วย
กินน้ำด้วยเหรอ เอาท่อน้ำใส่
เอากินน้ำก่อน
วิ่งกลับไป
กินน้ำ
เฮ้ยไม่ไปแล้วติดแล้ว นี่ตามตูดไปเลยจุดตูดเลยโอ้ยดมตูดดมตูดช้างดมตูดช้าง
กินน้ำ
ควายดมตูดช้าง พี่ควายดมตูดช้าง เดินกันเป็นโอ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยฮะนี้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เอาไปเป็นขบวนเลยทีนี้ มาเป็นขบวนเลย เดินทางโอ้โห
ไดโนเสาร์ที่ไหน
ต่อกันเป็นขบวนไดโนเสาร์ช้า นี่โอ้โหช้างช้างช้างน้องเคยเห็นช้างหรือเปล่านี่ก็ช้างน้อยนะฮะตัวเล็กสุดเลย พี่ช้างจะไปไหนกัน โอ้แยกกันแล้ว ตายที่โรบิน นี่ควายจะมาทำอะไรเนี่ยโอ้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  เฮ้ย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 น่ากลัวจัง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เราทำอะไรกับข้าเนี่ยโอ้โหตายสิ ไปเลยไปไปเลย ชนชน ชนชน ชนชนกันเลยไหม ชนกันเลยไหม ไปกลับไปนู่นเลยกลับไปนู่นเลย กลับไปนู่นเลย ระวังรถนะครับระวังรถนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับซับตะไคร้